6 นิสัยพาจน ทำอนาคตลำบาก มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ เลิกได้ก็ควรเลิกนะ 1. ทำตัวอวดรวย กินหรูอยู่แพง แต่ค่าแรงวันละ300 หาได้100แต่ใช้พัน การใช้จ่ายแบบนี้มันคงไม่พอใช้ถึงสิ้นเดือนแน่ๆ เมื่อไม่มีเงินใช้ก็ต้องลำบากไปหายืมคนอื่นเขาอีก การจะกินหรูอยู่แพงมันก็ทำได้ แต่ต้องดูว่าเรามีเงินมากพอที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นหรือเปล่า ไม่ใช่ใช้ชีวิตไม่นึกถึงเงินในกระเป๋า ถ้าเป็นแบบนี้หาได้เท่าไหร่ก็ไม่พอใช้แน่นอน ลำบากทั้งตัวเองและคนรอบข้างด้วย 2. สะสมหนี้ อยากได้อะไรก็ผ่อน จำไว้นะ จงกินอยู่เท่าที่มี ดีกว่าเป็นหนี้เพราะสร้างภาพ การที่จะซื้ออะไรสักอย่างต้องคำนึงถึงความจำเป็นของมันก่อน ไม่ใช่อยากได้อะไรก็ผ่อน ถ้าตอนซื้อคิดน้อยเกินไป ตอนจ่ายมันจะทำให้คุณคิดหนัก เพราะรายจ่ายมันจะมาพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นก่อนจะซื้อต้องคิดให้มากๆ อย่าเอาแต่ความต้องการของตัวเองเป็นหลัก 3. ได้เงินเดือนเพิ่มก็หาภาระให้ตัวเองเพิ่ม ก็คือพอมีเงินขึ้นมาหน่อย ก็อยากจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ อยากได้กระเป๋าใหม่ หรือเสื้อผ้าใหม่ อยากให้คนอื่นรู้ว่ามีเงิน อยากให้คนอื่นมองว่ารวย ซึ่งการกระทำแบบนี้มันจะทำให้คุณไม่มีเงินเหลือเก็บ อย่าว่าแต่เงินเก็บเลย จะมีใช้ถึงสิ้นเดือนหรือเปล่าก็ไม่รู้ 4. เสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้ ก็คือเป็นคนใจใหญ่ ชอบเลี้ยงเพื่อน อะไรก็จ่ายให้หมด เพราะกลัวคนอื่นมองว่าจน เป็นห่วงภาพลักษณ์ของตัวเอง จนลืมนึกถึงเงินที่มี และสุดท้ายก็ต้องลำบาก ไม่มีเงินใช้ เพราะความใจใหญ่ของตัวเอง 5. คิดว่ายังไม่ต้องรีบออมเงิน การที่เราทำงานมีเงินใช้ในแต่ละเดือน มันเลยทำให้เราละเลยการออมเงิน คิดว่ามีเงินใช้ ก็เลยคิดว่ายังไม่ต้องออม แต่มันคือสิ่งที่ผิดพลาดมาก เพราะเวลามันผ่านไปเร็วมาก ไม่นานเราก็แก่ เมื่อถึงตอนนั้นเราอาจจะไม่มีแรงทำงานหาเงินแล้ว 6. ใช้เงินแบบขาดสติไม่สนใจอนาคต ส่วนมากแล้วคนเรามักจะสนใจแต่กับความสุขของวันนี้ แค่วันนี้กินอิ่ม ปาร์ตี้สนุก เที่ยวสนุก ใช้เงินให้เต็มที่ มันสนุกจนลืมนึกถึงอนาคต ว่าอนาคตมันไม่มีความแน่นอนอะไรเลย แม้เราจะมีงานทำได้ เราก็ตกงานได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเงินก็เก็บไว้บ้าง เวลาไม่มีจะหันหน้าไปพึ่งพาใครมันก็ลำบาก